สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะของช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็ มาที่หน้าเซเว่นนะคะ คือเนี่ยวันนี้นะคะก็เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ เราอยู่หน้าเซเว่นแสดงว่าน้องใบตองนะคะก็จะมาหาของที่เป็นสีชมพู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 
ไปหาของขวัญวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะเอาไปให้พี่เตยกัน
อ่า น้องใบตองจะไปดูนะคะ ว่าในเซเว่นนะคะ มีของขวัญวันวาเลนไทน์มีอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราเจอแล้วนะคะ อันหนึ่งนะคะคือรถค่ะ
อะไรคะ
นู่นนู่น
โอเคไปค่ะ ไปเซเว่นค่ะ เข้าไปเลย
ก่อนก่อนที่จะไปเซเว่นนะคะ ก็ต้องเดิน
ต้องปิดเม็ดค่ะ
นู่นรถก็เป็นสีชมพูเห็นไหม นี่
ไปค่ะไป
แน่ หนูถูกแต่แม่ไม่ถูก
ไปเดินค่ะ ไปค่ะ ไปหาเริ่มหากันเลยค่ะ ภารกิจคือเราจะมาหาของขวัญวันวาเลนไทน์แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป ช่วงนี้ก่อน
อ่า เอาพี่ตองเจออะไรคะ
เราไม่ต้องเจอเลยก็ไม่รู้ว่า
อันนี้เจออะไรไหมคะ
ไม่เห็น
อันนี้แม่เจอนี่ค่ะ
ไหนอ๋อนี่ไง
เป็นรูปหัวใจ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจเดี๋ยวแม่อ่านเลยค่ะ
คืออะไรอะขอดูหน่อยนะ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นลูกอม
เป็นเป็นลูกอมแบบนี้
ลูกอมรูปหัวใจ อันนี้ก็
ค่ะ
อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ ราคาสิบบาทนะ แล้วมีอีกไหมคะน้องใบตอง นี่ไงคะใบตองใบตอง
อ่า
Heartbeat
มีอันนี้ด้วยแต่แต่ว่าไม่ใช่นะก็จะมีฮัสบีดด้วย
Heartbeat มีหลายรสเลย นี่เป็นรูปหัวใจนะคะ มีหลายรสเลย มีสีแดง รสลิ้นจี่ สีแดงรสลิ้นจี่นะคะ แล้วก็รสสตรอเบอรี่ อ่า แล้วก็มีนี่นะคะ รสดั้งเดิมเลย Heartbeat ก็ซองละหกบาทเองนะคะทุกคน
ใช่ดังเดิมจ้ะ
ไปเราไปดูอย่างอื่นดีกว่า มีอะไรอีกคะ
ดูอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ
ดู นี่ ซาลาเปานะคะ เป็นแบบว่าคำว่า love you เนาะ นี่เดี๋ยวเราจะมาซื้ออันนี้นะคะ
เป็นหัวใจแล้วก็อยู่
เออ อ่ะ ไป เราไปดูอย่างอื่นกันค่ะ อ่า มาดูขนมทางนี้ดีกว่าค่ะน้องตอง
ค่ะหมา ทางนี้ไม่ขนมเหรอเอาเป็นพวกแซนด์วิช
อ่านี้เราเจอไหมคะ ไม่มี ไม่มี เรามาดูทางนี้ดีกว่า นี่แม่เห็นแล้วนะคะ
อุ้ย
นี
นี่
มีอะไรคะนี่
่มี
อันนี้นะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่ชีสพายนะคะ ก็ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นรสบลูเบอรี่นะคะ แต่ใน ในแบบนี้คือรสสตรอเบอรี่ อ่า แล้วก็มีอันนี้อีกค่ะน้องใบตอง
ใช่เป็น โหแข็งจังเลย
อ่าต้องไปอุ่นนี่นี่นี่อันนี้นี่โมจิสตรอเบอรี่นี่
มันอยู่ในอันนั้น
อันนี้ก็น่ากิน
อันอันไหนอะอันนี้เหรอ
เออใช่โมจิสตรอเบอรี่อ่า
อันนี้หรือ เออน้องไม่ต้องอยากกินอะโมจิ
อ่า อันนี้ก็ค่ะเป็นโมจิสตรอเบอรี่ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ
น้องไม่ต้องอยากกินแบบเหมือนไอติมโมจิอะ
นะคะ อันนี้นะคะก็
มันมีขายอยู่ป่ะไอติมโมจิน้องไม่ต้องอยากกิน
นี่นะคะเนาะ
ว้าว
โอเคเดี๋ยวเรามา แล้วก็ที่แม่เห็นนะคะ ก็จะมีไอ้นี้ด้วยนะน้องใบตอง
อะไรอะ
นี่นี่
อะไร
นี่
อ๋อ
นม
นมนม
อ่ะหยิบให้เพื่อนๆดู
นมนะคะนมนมโอ้โหเย็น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 
นม สตรอเบอรี่นะคะ
อันนี้
ก็คือนี่ให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์ได้นะคะ อ่ะไป
โอ้เป็นภาษาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้ว
อ่ะต่อไปเราไปหาก่อน หาอีกหาอีก
เฮ้ยเอาเก็บด้วยเก็บด้วย
อันนี้ก็คือช็อกโกแลตใช่ไหมคะน้องใบตอง
อะไรนี่โอ้
อ่า อ่า อันนี้มันก็จะใส่ครับ
ก็จะเป็นอย่าง
อ่า ใช่ ให้เขียนได้ไงคะ เป็นกุหลาบกระดาษนะคะ
ใช่ อาศัย
อันนี้ก็จะมีช็อกโกแลตมากมายเลย ช็อกโกแลตรูปหัวใจ
เลย
นี่ Ferrero
นี่ก็คือช็อกโกแลตลูกหัว
แล้วก็มีเป็นนี่ช็อกโกแลตรูปหัวใจเยอะแยะเลยเนาะตองเนาะ
ไหนอะ น้องใบตองนะคะจะไปซื้อซาลาเปาครีมนมนะคะให้พี่ใบเตยนะ
แค่มีหัวใจแล้วก็มีคำว่า you ใช่ไหม
ใช่ที่เราพาไปดู
ความหมายก็คือ love you ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ไปไปสั่งพี่เขาเลยค่ะ สั่งเลยค่ะ
เอา
ซาลาเปา
ซาลาเปา
ซาลาเปาไอเนี่ยค่ะ ครีมนมอะจ้ะ อ่ะมันก็จะมีเป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เป็นรูปหัวใจนะคะ แต่เซเว่นนี้หมดพอดีเลยนะคะทุกคน ก็ราคา ยี่สิบเจ็ด บาท โอเค เดี๋ยวเราไป ดูเซเว่นอื่นเนาะ แต่ว่าเซเว่นนี้หมดนะคะ เราก็เลยดูภาพไปก่อนนะคะ
ใช
เป็น่ไก่ชีส pink dip sauce
เดี๋ยวเราจะไปซื้ออันให้ได้ นี่นะคะตอนนี้น้องใบตองก็ได้
ซาลาเปา
ซาลาเปามานะคะที่เขียนว่า love you นะคะ
คือจะเป็นรูปหัวใจนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ เป็นรูปหัวใจแล้วมีคำภาษาอังกฤษคำว่า you ก็คือ love you นะ ถ้าวันนี้ใครซื้อซาลาเปาที่มี love you ก็หมายความว่า
ฉันรักเธอ
ฉันรักคุณเอ อวันนี้น้องใบตองก็จะซื้อซาลาเปานะคะ
ฉันรักพี่ใบเตยนะจ๊ะ
อ่า ไปค่ะ ไปหาพี่ใบเตยกันค่ะ
ไปพี่ใบเตยกัน พี่ใบเตย Happy Valentine ค่ะ
เอ๊ะ สลับแต่ว่าสีมันสวยมากเลยนะ <laughs> มันเป็นสกุชชี่เลยนะ
<laughs> นุ่มมาก
<laughs> ใช่
มันเป็นซาลาเปาหรือเปล่าคะ
มันคือซาลาเปาสิคะ แต่ว่ามันเป็นแบบวาเลนไทน์
หนู
love you อย่างงี้ <laughs> ไปจองนิ้วจิ้มไปด้วย เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมเลย บีนะบีขอบีก่อนดูไส้ข้างใน
ใช่
โอ้มันเป็นไส้ครีมเหรอ
ว้าวคืออะไรอะไส้ครีม ใช่ มันเป็น เอ่อ เป็นอะไรนะเขาเรียกว่า
ครีมนมสด
เป็นครีมน้ำสด
อ๋อ อืมหอม
อืม ใช่ เป็น เป็นนมสด
อ่ะ ชิม
น้องใบตองเอาคำว่าเรือกิน
อืมร้อนร้อนเลย
อืมเหรออืม อืม
อืมนุ่มนะครีมมันก็นุ่มแป้งมันก็นุ่ม
อืม ใช่
แป้งมันเนื้อแน่นนะคะ
ใช่
หอมนม อืม ยากเนาะ ไม่หอมเลยอ่ะมันไม่หวานมากเลยนะมันหวานน้อยมาก
ใช่ อือหือ
หวานน้อยมากจริงๆ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าวาเลนไทน์นี้นะคะจะซื้ออะไรดีนะคะก็ทุกคนดูคลิปนี้จบนะคะแล้วก็วิ่งเข้าเซเว่นเลยค่ะไปซื้อของนะคะในเซเว่นมีเยอะใช่ไหมใบตอง
ใช่
เข้ากับเทศกาลบ้างเลยนะคะไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าเซเว่นในทุกเทศกาลเลย เขามีทุกเทศกาลเลยค่ะ
<laughs> ใช่
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วมาคลิปหน้าค่ะลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ขออันนี้ <laughs> อันนี้ อืม
นุ่มนะ
อืม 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 อืม